ไปดูฟากสสฝ่ายค้านคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงเคยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยฮะไปให้ข้อมูลกับกรรมาธิการมาแล้วด้วย คุณรังสิมันต์บอกเรื่องดังกล่าวกรรมการปปช.จะต้องมีคำตอบให้สังคมโดยเร็วเพราะที่ผ่านมาในชั้นกรรมาธิการเนี่ยแทบไม่ได้รับความร่วมมือเลยเอกสารข้อมูลต่างๆเรียกยากมากจึงเชื่อว่าเรื่องนี้มีบางอย่างถูกปิดซ่อนไว้อยู่และการนำความจริงมาเปิดเผยการระบุความผิดที่เกี่ยวข้องยังไม่ปรากฏออกมาชัดเจนดังนั้นจึงมั่นใจว่ากรรมการปปช.ซึ่งมีอำนาจมากกว่ากรรมาธิการมากจะสามารถสร้างความกระจ่างในเรื่องนี้ได้ กรณีของคุณทักษิณมีผู้ร้องเรียนมีข้อวิพากษ์วิจารณ์มีการเปิดเผยข้อมูลออกมามากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงข้อมูลทางการแพทย์ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆมีข้อพิรุธจากความร่วมมือของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องจึงน่าจะทำให้หน่วยงานที่มีอำนาจในการตรวจสอบต้องทำหน้าที่ถ้าปปช.ไม่ทำหน้าที่ให้กระจ่างก็จะถูกตั้งคำถามกลับมาด้วยครับ
แต่ว่าในส่วนของเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ที่ปปช.มีเนี่ยนะครับ ใช้เวลามีความเป็นไปได้ว่าจะใช้เวลา แต่ว่าเมื่อปปช.ลงมาเป็นองค์คณะแบบนี้นะครับก็คงต้องติดตามดูว่ากรอบระยะเวลาที่ปปช.ใช้เนี่ยนะครับจะมากเท่าเดิมหรือไม่แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้าเรื่องนี้มันกระจ่างแล้วมันไม่มีความจำเป็นต้องใช้เวลาเต็มแม็กซ์นะครับมันก็น่าจะสามารถที่จะดำเนินการไปได้จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้มัน ถ้าจะบอกไปมันก็ไม่น่าจะยากมากนักนะครับถ้าเอาหลักฐานมาทั้งหมดเนี่ยผมว่าใช้เวลาวินิจฉัยไม่ได้ยาวเลยนะครับมันก็สำคัญก็คือตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับคุณทักษิณป่วย
กรณีการพักรักษาตัวของอดีตนายกทักษิณนั้นทางคุณรังสิมันต์โรมมองว่าลดความน่าเชื่อถือของพรรคเพื่อไทยไปมากครับถ้าจะเกิดวิกฤตการเมืองขึ้นในอนาคตก็น่าจะก่อโดยพรรคเพื่อไทยเองด้วยนะครับ